ตามรายการทันข่าว Today นะครับเรามีเนื้อหาสาระเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำก็ติดตามได้ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับนอกเหนือจากนั้นครับยังสามารถติดตามเราได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Line แอดเรามี YouTube ด้วย รวมทั้งมีเว็บไซต์นะครับให้คุณผู้ชมได้เข้าไปติดตามสำหรับการทันข่าว Today กันนะครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาติดตามช่วง Wealth Fitness สร้างความมั่งคั่งให้เติบโตด้วยการลงทุนกับ Phillip Capital นะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับจะอ้างอิงจาก 2 ธีมการลงทุนที่น่าสนใจมากในช่วงที่ผ่านมา ก็คือเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับที่เติบโตเป็นอย่างมากตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องการลงทุนในประเทศจีนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีข่าวคราวต่างๆ ออกมาบ้างนะครับว่ารัฐบาลจีนจำกัดการเล่นเกมของเด็กๆนะครับจำกัดการเรียนพิเศษ หรือว่าอย่างล่าสุดเองก็มีข่าวเรื่องของ Evergrande ที่มีปัญหาหนี้สิน หรือว่าเรื่องของการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้านะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยธีมทั้งหมดเหล่านี้พร้อม ๆ กันกับคุณเตียชัยชองนะครับกรรมการผู้จัดการของบลจฟิลิปให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ 2 ธีมหลักที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องการลงทุนในจีน แล้วก็เรื่องของหุ้นเทคโนโลยีนะครับซึ่งคุณเตียชัยเชี่ยวชาญทั้งคู่ ผมขอเริ่มที่จีนก่อนก็แล้วกัน ก่อนหน้านี้มีข่าวมาค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องการแบนโรงเรียนกวดวิชาบ้าง เรื่องของ Evergrande บ้างที่มีปัญหาหนี้สินหรือว่าการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า ตรงนี้เองเนี่ยคุณเตียชัยมองยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไปลงทุนใน PC Green อยู่ด้วยเช่นกัน
ครับคุณบอยเชื่อไหมครับ จริงๆ อันนี้เป็นปัจจัยบวกสำหรับกองทุนรวมของ PC Green ของเรานะครับ เพราะจริงๆนะครับเราต้องแกะดูเหตุผลทำไมถึงรัฐบาลจีนจะเข้ามามีนโยบายต่างๆนะครับ
ครับ
อย่างเช่นจริงๆ มันก็มีเหตุผลนะครับ อย่างเช่นการที่เราจะควบคุมเวลาของน้องๆที่เล่นเกม หรือว่าไปเรียนพิเศษมากเหลือเกินนะครับ หรือว่าการของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Tencent เข้ามาผูกขาดตลาดของผู้บริโภคจีนนะครับจริงๆการที่รัฐบาลจีนเข้ามาควบคุมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้บริโภคและสำหรับเศรษฐกิจจีนนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราดูของ 2 ประเด็นนี้นะครับ อย่างเช่นของ Evergrande แล้วการที่เขาจำกัดไฟฟ้าใช่ไหมครับของ Evergrande อันนี้นะครับ เหตุผลหลักๆเลยนะครับ Evergrande มีหนี้สินสูงเหลือเกินนะครับ ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่รัฐบาลเข้ามาควบคุมนะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการที่รัฐบาลเข้ามาจำกัดไฟฟ้านะครับ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับรัฐบาลจีนนะครับเขาต้องปกป้องประชาชนของประเทศจีนนะครับ ซึ่งในฤดูหนาวก็ต้องนะครับเขาต้อง confirm make sure นะครับว่าทุกคนจะไม่หนาวจะมีความอุ่นนะครับ จะมีไฟฟ้าใช้นะครับณตอนนั้นซึ่งการที่เขาจำกัดล่วงหน้า เพื่อจะได้มีความมั่นคงในฤดูหนาวนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่สำหรับในการของมุมมองของนักลงทุนนะครับ
ครับ
จริงๆ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ในบางกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง เราก็หลีกเลี่ยง กลุ่มธุรกิจที่เราคิดว่ามีโอกาสนะครับที่ได้รับผลประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลจีนต่างๆนะครับ เพราะว่าความสำคัญที่สุดเลยนะครับกับการที่ลงทุนในประเทศจีนนะครับ คือนโยบายของรัฐบาลจีนนี่ครับ
คุณธีรชัยบอกว่ามันจะมีกลุ่มที่ทั้งน่าสนใจและบางกลุ่มที่ไม่น่าสนใจในประเทศจีนเนี่ยกลุ่มไหนที่เอาไม่น่าสนใจก่อน
ครับต้องเรียนนะครับว่าในระยะยาวนะครับผมเชื่อมั่นว่านักลงทุนหลาย ๆ ท่านก็เห็นด้วยว่าเราก็หลีกเลี่ยงจากการที่ไม่ลงทุนในประเทศจีนไม่ได้เพราะมันเป็นประเทศที่ใหญ่มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็จะเติบโตขึ้นอีกนะครับซึ่งเราก็พยายามจะสร้างความเข้าใจของเศรษฐกิจจีนและนโยบายของรัฐบาลจีนเหล่านี้นะครับ
ครับ
กลุ่มที่อาจจะในระยะสั้นนะครับเราอาจจะระมัดระวังด้วยพิเศษด้วยเฉพาะนะครับก็หนึ่งคือกับการที่เขาจะจำกัดการใช้ไฟฟ้านะครับก็เป็นกลุ่ม manufacturing นะครับผู้ผลิตที่ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะๆ
ครับ
รวมถึง petrochem หรือว่าการที่ใช้เหล็กของ steel manufacturing
อืม
textile ต่างๆ กลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงในระยะสั้นนะครับการที่สมมติว่าถ่านหินจะขาดตลาดหรือว่าราคามันจะแพงเหลือเกิน ในระยะสั้นเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงจากกลุ่มเหล่านี้ได้นะครับกลุ่มที่
ครับ
2 ที่เราอาจจะระมัดระวังก็อาจจะเป็นกลุ่มอย่างเช่นของที่มีหนี้สินสูงๆนะครับหุ้นกู้ของพวกdeveloper หรืออสังหาริมทรัพย์ที่มีหนี้สินสูงๆอย่างเช่น Evergrande เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกันแล้วก็ผมว่ากลุ่มที่อาจจะ ยังน่าสนใจแต่ว่าอาจจะเราต้องสร้างความเข้าใจมากขึ้น หรือว่าอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งคือก็เป็นกลุ่ม tech จีนนี้นะครับในระยะยาวยังน่าสนใจมากเลย Tencent Alibaba นะครับคือ
ครับ
ธุรกิจเขามั่นคงนะครับแต่ในระยะสั้น ถ้าสมมติว่าเรายังไม่แน่ใจว่าทิศทางของนโยบายของรัฐบาลที่จะเข้ามาควบคุมการผูกขาดตลาดเป็นยังไง เราก็อาจจะรอไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามีกลุ่มอื่นๆที่สำหรับผมนะครับน่าสนใจกว่าณตอนนี้ครับ
งั้นลองให้คุณธีรชัยเล่าแล้วกันครับว่ากลุ่มไหนในประเทศจีนที่น่าสนใจบ้างครับ
จริงๆเรา ได้คุยกับนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็partner ของเราหลาย ๆ ที่ที่ประเทศจีน เพราะสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับ Fund Manager ในการที่จะลงทุนในประเทศจีน คือเราต้องมีฐานข้อมูลที่ดีนะครับเราต้องได้อย่างรวดเร็วนะครับ1 2คือต้องตีความให้ เพราะบางทีเวลาข่าวออกมาจากสื่อมวลชนของประเทศจีนนะครับมันอาจจะไม่ได้บอกทุกอย่าง ซึ่งนะครับแต่ว่าเวลาเราดูนะครับรวมถึงภาพจากดาวเทียมทุกอย่างเลยเราเห็นนะครับว่าการที่ในเวลาที่ประเทศจีนจำกัดการใช้ไฟฟ้าของหลายโรงงานเลยนะครับกลุ่มโรงงานที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับคือมี
อืม อืม อืม
2 กลุ่ม 1 คือพลังงานสะอาดนะครับการที่เขาผลิตแผงโซล่าอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ากังหันลมทำไมนะครับเพราะว่ามันจะช่วยนะครับในระยะยาวรัฐบาลจีนทราบแล้วว่ามันมีความเสี่ยงว่าถ้าสมมติว่าเขาจะพึ่งกับประเทศอื่น
ครับ
ๆ ในการไม่ว่าจะส่งนำเข้าน้ำมันนะครับหรือว่าถ่านหินนะครับ
อืม ครับ
ยังไงมันก็จะเป็นช่องโหว่จะเป็นความเสี่ยงของรัฐบาล ซึ่งเขาจะสนับสนุน ธุรกิจพลังงานทางเลือกให้เต็มที่เลยนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นเผิงนะครับคือเขาจะไม่ต้องพึ่งกับประเทศอื่น ๆ เลยนะครับ เช่นเดียวกันกลุ่มของยานยนต์ไฟฟ้าของ EV นี้เหมือนกันนะครับ เพราะการที่ประเทศจีนนะครับไม่ใช่สนับสนุนอย่างเดียวนะแต่เขาอยากจะสนับสนุนเพื่อประเทศจีนจะได้เป็นคนที่ผูกขาดตลาดเลยนะครับใน
อืมครับ
ยกตัวอย่างนะครับยานยนต์ไฟฟ้า EV ใช่ไหมครับ ณตอนนี้คือการที่ขาดตลาดคือแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับและรัฐบาลจีนก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ มีโรงงานอย่างเช่นของที่เป็น Top Holding ที่อยู่ใน PC Green นะครับ CATL บ้าง BYD นะครับที่จริงๆ เพิ่งสร้างเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับในการผลิตแบตเตอรี่นะครับจนถึงว่า Tesla เพิ่งประกาศว่าเขาก็จะซื้อของแบตเตอรี่ของ CATL ของประเทศจีนเหล่านี้นะครับกับ BYD ครับคือประเทศจีนตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเขาผลิตสิ่งที่ถูกที่สุดเลยคนอยากจะซื้อ แต่ว่าเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเลยนะครับจนถึงว่า รถที่ถือว่าเป็นมาตรฐานสูงที่สุดเลย Tesla ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนนโยบายเขาก็จะซื้อของประเทศจีนโดยเฉพาะเลยครับ
มีอีกหนึ่งธีมก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วถือว่าเป็นปีทองของหุ้นในกลุ่มนี้เลยกองทุน PWIN ของเราเองถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนจนถึงปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนี้ก็สักประมาณ 35% นะครับตอนนี้เรามองภาพรวมของ PWIN เป็นยังไงบ้างครับ
ครับนโยบายหลักของ PWIN เลยนะครับไม่ใช่เป็นการที่สร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดในทุกกรณีนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นการที่เราพยายามจะสร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดในเวลาที่เราเปรียบเทียบกับความเสี่ยงที่เราเห็นอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มันจะปรับมันจะเปลี่ยนตลอดเวลานะครับอย่างเช่นปีนี้ดอกเบี้ยนะครับนโยบายการเงินนะครับกับการคลังด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นปีนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเราอยู่กับเฟดนะครับ มีกลุ่มไหนที่รับความเสี่ยงนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า Tech ของบางช่วงนะครับจะมี sensitivity นะครับหรือว่ามีความจะอาจจะรับความเสี่ยงที่สูงกว่า
ครับ
เทคโนโลยีอาจจะน่าสนใจนะครับยกตัวอย่างแต่ว่ามันอาจจะใช้หลายปีก่อนที่มันเกิดขึ้นได้รายได้กำไรสุทธิที่จะเข้ามาอาจจะใช้เวลานิดนึงซึ่งในเวลาที่มันมีความไม่แน่นอนในตลาดรวมถึงนโยบายการเงินกับการคลังนะครับเราก็จะลดความเสี่ยงในกลุ่มเหล่านี้นะครับและเราก็จะโยกเข้าไปในอีก2มุมอีก2มิตินะอันแรกเลยนะครับเราพยายามค้นหาธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอในทุกสภาวะตลาดผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น Microsoft Apple นะครับ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับผมมั่นใจนะครับว่าพนักงานออฟฟิศที่ต้องใช้ Microsoft Word Microsoft Office ก็ยังต้องซื้ออยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง stable cash flow อันที่2เลยนะครับจริงๆการที่ดอกเบี้ยขึ้นไม่จำเป็นเป็นปัจจัยลบนะครับสำหรับพอร์ตของเราเพราะมีบางธุรกิจที่ได้รับผลประโยชน์เหมือนกันนะครับกับการที่ดอกเบี้ยจะขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนคือกลุ่ม financial นะครับเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้นนะครับ net interest margin ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นกลยุทธ์การลงทุนของ PWIN นะครับคือเราจะเจาะแล้วก็ลงทุนในธุรกิจที่เราคิดว่ามี growth driver นะครับของที่ในระยะยาวกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคซึ่งในมุมของ financial มีอะไรบ้างหนึ่งคือ โลกออนไลน์ใช่ไหมทุกคนก็มีการใช้ธุรกรรมผ่านโลกออนไลน์ไม่ว่าจะโอนเงินหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับสองคือเบื้องหลังของการที่ผู้บริโภคมีการใช้ธุรกรรมออนไลน์นะครับ พนักงานแบงก์เองก็มีการใช้ธุรกรรมออนไลน์เหมือนกันนะครับมี online trading ซึ่งกลุ่มไหนที่รับผลประโยชน์นะครับก็มีพวกตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับแล้วก็ broker dealer electronic broker dealer ทั่วโลกเลยนะครับซึ่ง PWIN ปีนี้จะโยกเข้าไปในกลุ่มพวก financial กลุ่มที่มี cash flow สูงอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นพวก Microsoft Apple และกลุ่ม healthcare ด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราก็เห็นนะครับ บริษัทไหนบ้างที่ได้รับผลประโยชน์จะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือว่ายาโควิด หรือว่าจริงๆ โรคประจำตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งเราก็จะเข้าไป PWIN ณตอนนี้จะมุ่งเน้นไปกลุ่มเหล่านี้นะครับ เพื่อจะได้สร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อผลตอบแทนของลูกค้าในระยะยาวครับ
ซึ่งด้วยนโยบายที่มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเราก็ปรับกลยุทธ์การลงทุนในพอร์ตของเราในของ PWIN เนี่ยมันก็น่าจะเหมาะกับการลงทุนระยะยาวอย่าง PWIN RMF ก็น่าจะตอบโจทย์ด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ จริงๆ การที่เราบริหารกองทุนไม่ว่าเป็น PWIN หรือ PWIN RMF นะครับ เราบริหารสำหรับระยะยาว 5-7 ปีนะครับ
อืม
สิ่งที่เรา value นะครับ ที่เราพยายามจะทำงานให้ลูกค้าคือ เราก็จะ active ตลอดเวลาดูเลยว่าเอ๊ะมีโอกาสอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มันไม่ใช่แบบเราเข้าไปใน tech อย่างเดียว แล้วก็ถือ tech ไม่ว่าแบบดอกเบี้ยขึ้นหรือว่าลง หรือว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะสมกับลูกค้าที่มีความมั่นใจนะครับว่าแบบเอ๊ะโอเค
ครับ
strategy นี้มัน make sense นะครับว่ามันตรงกันและก็มีทีมงานนะครับที่ 1 คือคอยดูแล 2 คือคุมความเสี่ยงให้ แล้วก็ 3 คือค้นหาข้อมูลให้ว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเอ๊ะตอนนี้คือราคาของเหมืองของลิเธียมที่มันผูกขาดมันขาดตลาดแล้วโอเคเราก็โยกเข้าไปในเหมืองลิเธียมบ้าง คืออันนี้ครับมัน dynamic มันปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ
ครับ
แต่มันสนุกนะครับสำหรับทีมงานของเรา แล้วก็ยินดีนะครับที่ช่วยทุกท่านบริหารให้ครับ
อืมครับถ้าหากสนใจในการลงทุนกองทุน PWIN นะครับ PWIN RMF หรือว่าจะลงทุนใน PC Green ที่ไปลงทุนในพลังงานสะอาด แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศจีนเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ Phillip Fund Supermart นะครับโทร 026351718 หรือว่าสแกน QR Code นะครับหน้าจอของทุกท่านตอนนี้นะครับเพื่อแจ้งความสนใจให้กับเจ้าหน้าที่ทำการติดต่อกลับได้นะครับ3กองทุนฝากไว้สำหรับวันนี้นะครับ PWIN PWIN RMF แล้วก็ PC Green นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเจียชัยครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าติดตามรายการต่อนะครับ